The hang of the controls.
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสวมบท เป็นกระเทยหนวดนะครับผมเป็นยังไงครับหน้าตา
Head inside to get started.
มีซาลาเปาแต่ว่าก็มีหนวดนะฮะ เข้าไปใน โฮมสเตย์เลยนะครับผม เอา เข้ายังไงวะ นี่เปิดประตู เกมใหม่นะครับผม เกมใหม่ ใช้ไรกว่า
Is the best place to meet up with your friends and play games together.
เดิม เขาจะ ให้ทำอะไร เอากิ
With a friendly and growing global community, you'll always have others to enjoy your time with, no matter what you love to do.
น ขนม เอาไงน้ำดื่ม โอเค โดนัท นั่งได้ไหมโอ้นั่งเย็นรับลมสบายนี่ ลองกินดูสิ โอ้ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมากเลย เอาด้านนี้ละน้ำ โอ้โหกินแบบรัวเลย กินแล้วก็โยนทิ้งเดี๋ยวก็มีคนเก็บให้นะครับ เอาส่องกระจกดูหน้าตัวเองอ้ายตกใจไอ้หนวดมาแต่ไหนไอ้หนวด ลงไปด้านล่างดูสิ ด้านล่างเป็นไงมืดตื้อ เกมช้านะครับเกมใหม่มันช้าอย่างนี้นะครับ
Almost everywhere you go in Rec Room, you'll see people playing games together.
เอา ไง โอ้ ถ้วยรางวัลมีเยอะ แยะจับได้ไหมเนี่ย
Don't worry if you're not too competitive.
จับได้ไหม เอาไม่ได้
Games are a great way to break the ice.
ไม่ได้ ไม่ได้เดินต่อไปเอา เด็กๆเล่น บาสกัน เข้าไปได้นี่เข้าไม่ได้อีก ทุบตู้เลยดีไหม ทุบตู้เลยไหม โอ้ทุบก็ไม่ได้ ไปไปไปหาที่ไป
Even when the competition gets intense, the spirit of being excellent to each other is
อ้าว ด้านนี้เป็นด้าน เนี่ยคืออะไร โอ้น่าจะเป็น ที่เป่ามือนะ ทำอะไรได้บ้างโอ้เป่ามือโอ้ร้อนร้อนร้อนไปต่อ เปิดประตูทีไรนะมืดทุกทีเลยเอาว่าไงตรงนี้
All right, let's practice playing with some of the objects in the room.
ฮะ
Give it a shot.
เพียงลูกใช่ไหมเนี่ย
Nice shot.
โอ้นึกว่าคนป้ายโอ้โห ว่าไงแล้วก็แม่นเอาการนะ เจอกับหนวดพี่หนวดพี่หนวดพี่หนวดจัดไป
That's it.
เคลี้ยงไปตายเลยอีแก ไปเลยครับ ว่าไงตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เข้าไปได้ไหมนี่ ฮัลโหลฮัลโหล what's up man what's up man จำ ไป เฮ้ย อีสวย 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 นี่ ทำลายเลย กระป๋อง ใครมาจัดเนี่ย ทำลาย เราชอบทำลายอยู่แล้ว เพี้ยงไป เนี่ย โยนไปแม่งเลยครับ เอาไงไปไหนต่อ โอ้ ให้โดด ให้โดด
How's your aim?
เฮ้ย เฮ้ย เราจับอะไรได้นี่ เอาไง จับโต๊ะ จับโต๊ะเพี้ยงเลยไหม เรานักเลงพอ เฮ้ย มันทำอะไรได้บ้างกระป๋องนี่ นี่ เพียงป้าย นักเลง นี่ เหยียบ นักเลงพอ ไปเดินขึ้นไปข้างบน
Up and over. That's it.
ไปไหนต่อ เดินอย่างเดียวนี่ไง
In Rec Room, you have free control of your hands.
เจอแล้ว โอ้ เต้ นแอโรบิกกันโอ้
You can wave to others and even dance.
โยโย โย
Care to give it a go?
เต้นสักหน่อย เต้นสักท่าหน่อย กวนโว้ย ไปต่อครับ
That's it.
เปิดประตูไป มืดอีกรอบ
The last stop on the tour is all about our creative community.
เราจะหลงทางแล้วนะครับพี่น้อง
The Maker Pen is your gateway to creation.
โอ้โห ห้างสรรพสินค้า
For some, this means creating beautiful 3D artwork.
เลยแล้วนี่ ลงไปชั้นใต้ดินกันเลยครับ
For others, so much of the amazing stuff you'll see in Rec Room is built by...
โอ้โรงหนัง โรงหนัง ซิมิเจอร์ซิมิเจอร์
If you're ever curious to learn more about build, from artistic hangout spaces to escape rooms to dungeon crawling adventures, you can find player-made rooms about almost anything you can imagine.
อิมแพค เมืองทอง โอ้ ไป มีพิพิธภัณฑ์ ด้วย เราจะเล่นอะไรดี เล่นยังไงเข้าไปไหน
The best thing is that it all happens right here in Rec Room.
ฮัลโหล
Just you and your friends, working together and building awesome stuff with the Maker Pen.
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ฮัล โหล ฮัล โหล โอ้ย ตกใจหน้าตัวเอง ไอ้หนวดมาอีกแล้ว ไป มีลูกศรให้เดินก็เดินไปอย่างเดียว ปะปาม
And that's the end of orientation.
ตรงนี้เป็นบูธอะไรหนอ
You're just about ready to start exploring those millions of play your very own.
มีกล่อง โอ้โ ห มีนาฬิกาสมาร์ทวอทช์
But before you go,
ด้วย
we have a special gift to help you find your way.
เราได้ สมาร์ทวอทช์ 1อันแล้วนะครับ โอ้ สวยงาม สวยงาม เป็นไงล่ะ เป็นไง
Think of your watch as a magic portal to all things Rec Room.
ได้สมาร์ทว อทช์แล้วเป็นไง ไปสิเปิดประตู
Now, every room ever created is at your fingertips.
เอาเปิดไม่ได้อีก
So what are you waiting for? Let's go check one out.
เอานี่นะ พัง ไปไหนนี่ ไปไหนนี่ เอาไงต่อ ดู มีป้าย มี เอาไง น้ำดื่ม อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผ่านต่อไปแล้วเราจะไปเจออะไรก็ไม่รู้นะครับ
Welcome to your very own dorm room.
โอ้ มาถึงห้องนอนแล้วครับห้องนอน
Pretty nice, huh?
ห้องนอนใช่ ไหม
You can change your look here, decorate with your makeup pen,
ห้องนอนขึ้นได้ไหมขึ้น ได้โอ้โหสบายโดดลงมาคอหักตายไหมเนี่ย
or even invite your friends over.
ว้าว ไอ้หนวดอีกแล้วโอ้โหสวยงามเลยทีเดียว ว่าไง เราจะเปิดออกไปข้างนอกเราจะไปสู่แสงตะวันริบหรี่ริบหรี่ เอาประตู เจ้า เรามาที่ไหนกันนี่โอ้โหเพื่อนเยอะแยะเลย What's up man ว่าไง Let's go Let's go เฮ้ยเฮ้ยขอได้ไหมเนี่ยขอได้ไหมเนี่ย ขยับออกไปถอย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  ถอย เอาลูกนี้ใช่ไหมลูกเนี้ย เครื่องไหนล่ะ อยู่ไหน เครื่องใส่ตรงไหนไม่มีไม่เห็น ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนเอ่ย เอาละ เล่นกันยังไงเพื่อนเพื่อนบอกหน่อยเพื่อนเล่นกันยังไง
Дімпл не попав.
เอาไงเพื่อน เคลี้ยงเลยนี่ เล่นไม่เป็น ทำลายข้าวของอย่างเดียวครับ กระติกเคลี้ยง กลับมาเอาไงมันต้องมีที่โยนห่วงอยู่ไหนเอ่ย หาห่วงหน่อยนั่นแน่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ใช่ไหมครับห่วง โยนเลยพี่หนวดพี่หนวดโยนโชว์เด้พี่หนวด กระเทยหนวด ไม่แม่นพอ อ๋อหยิบมาอ๋อมีลูกมันมีลูกบาสสำรองอยู่ ไม่แม่นไม่แม่น เอาไงถ้าเราโยนไม่เข้าเนี่ยเราผ่านด่านไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เอาอีกละ ให้อ่าน อ่านเสร็จแล้วไม่รู้เรื่องเคลี้ยงอย่างเดียวก็ โยนอย่างเดียว อ๋อ ลูกบาสเก็บมาให้ใช่ไหม เอาโยนเข้าไป ไม่เข้าก็โยนเข้าไป โยนก็ยังไม่เข้าอยู่ นี่แน่ ไม่ใช่ไก่ไก่นะฮะ ไม่ใช่ไก่ไก่ เอาไงโยนเข้าสามลูกหรือเปล่าเนี่ย จุด ยิงนกยิงกาไป ขออีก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 พี่น้องขออีก จูดสิครับรออะไร เดี๋ยวตั้งท่าเล็ง ระดับนี้ใช่ไหม เอาโอ้ยยังไม่ได้ถือลูกโยนไปแล้วเอาใหม่ครับ ลูกบาสเราค้าง เอาใหม่เอาใหม่เล็งเล็งเล็งดีๆไม่งั้นไม่ผ่าน ชุดไป ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะ เป็นไงโอ้โหปรบมือตบมือตบมือ เข้าไปแล้ว2ลูกเหลืออีก1ลูกนะฮะ ไม่เข้าอีกแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยอย่ามามั่วหน้าดังเฮ้ยขยับออกเฮ้ยขยับออกเฮ้ยไอ้หมวกแดงเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวต่อย โอ้ ต้องโยนอย่างนั้นใช่ไหม อ๋อต้องโยนอย่างนั้นเดี๋ยว ตั้งท่าก่อนดีกว่า เกือบเข้าเอาใหม่เอาใหม่ มีบริการเก็บอัตโนมัติด้วยใช่ไหมครับ โอ้โหมันเข้าจริงๆเหมือนแกว่าวะ ออกไปดีกว่าออกไปดีกว่า ผ่านด่านแล้ว เอาไงเราไปต่อ เอาไปแมปต่อไปกันนะครับ
Team scores.
Capture the flag.
แมปต่อไปมันเล่นยังไงเอ่ย มันคืออะไรเอ่ยไอ้แดงๆที่อยู่ในมือนี่มันคืออะไรเอ่ย คือประทัดใช่ไหม ยิงประทัดใช่ไหมเนี่ยนี่ยิงจิ้วๆจิ้วๆอย่างงี้ใช่ไหม มันเป็นประทัดใช่ไหมเนี่ย ประทัดประทัดยิงไปยิงไปยิงไปอ๋อยังไม่แตก เอามาเล่นกันยังไงนี่ด่านนี้ แต่ดูอีกแบบหนึ่งมันคล้ายปืนนะเนี่ยคล้ายปืนนะเนี่ย หรือว่ามันจะเป็นปืน มันจะยิงใครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นคนเฮ้ยเห็นคน เฮ้ยเฮ้ยใครยิงโอ้มันเป็นปืนนี่เอง ออเซออเซมันเป็นปืนนะ ปืนดูทำท่าปืนแบบตลกชิบหายเลย โอ้โหดูลูกกระสุนยิงเรียบร้อย อ๋อที่จริงก็เอามายิงกันนี่เอง
Red flag taken.
เดี๋ยวจัดให้ สวัสดีครับมาพบกันกับ Free Fire นะครับโอ้ใช่ Free Fire ไหมเนี่ย Free Fire ฉบับ ตลกนะครับ
Blue flag taken.
หาคนหาคนอยู่ไหน อยากได้ปืน เห็นปืนเนี่ย
Red flag dropped.
เอายังไงเนี่ย โยนทิ้ง โยนทิ้ง
Blue red flag returned.
แล้วก็หยิบใช่ไหม
Blue flag taken.
นี่ shotgun ครับผม shotgun shotgun
Blue flag dropped.
มาเลย we are the shotgun we are the shotgun shotgun มา
Blue flag returned.
ใครอยากมาใกล้ มาเลย เดี๋ยวพี่ส่อง เดี๋ยวพี่ส่อง มา มา มันอยู่ไหนเอ่ย นี่บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เนี่ย เอ้าทำไมเราตายเนี่ย เราได้ shotgun แล้วเนี่ย ยิงไปก็ไม่ตาย เราตายเอง
Red flag taken. Blue flag taken.
เอาไงยิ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 งมัน ยิงมัน อย่าวิ่งเลยเว้ย ยิง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เอามาทำไมมันไม่ตายวะ ยิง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  เอาไง เ อาไงอย่าวิ่งเดี๋ยวเว้ย
Blue flag dropped.
อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่า วิ่งเอ้ยอย่าวิ่ง
Blue flag returned.
เอาหาย หายซะแล้ว
Red flag dropped.
Blue team scores.
ขึ้นบันไดสิครับ รออะไร เดี๋ยวเราไปจับ scope มี scope ไหมเนี่ย โอ้ ฮัลโหล อยู่ไหน ฮัลโหล เฮ้ย มีลูกกระสุน นี่เพียงเลย โดดลงไป รถคันสวยๆนี่ขับได้ไหมเนี่ย ขับไม่ได้ โอ้ย ขับไม่ได้ เอามาโชว์อีก ตามล่าหาปืน นี่ไง ได้หนึ่ง shotgun แล้วเนี่ย มา ขอจะคอเจ้า ขอจะคอเจ้า เห็นแล้วตุ่มตัว เห็นแล้วยิง นี่แน่ จริง
Red flag taken.
เอาตายก่อน ยังไม่ได้ยิงตายละ อ๋อ แสดงว่าเรามีทีมสีแดงกับทีมสีน้ำเงิน แสดงว่าเราต้องไปฆ่าตัวสีน้ำเงินนะครับ ฆ่าสีน้ำเงิน อ๋อ ไหนสีน้ำเงินอยู่ไหนเอ่ย มันไปไหนกันหมดเนี่ย เวลาได้ปืนเนี่ยหายไปหมดเลย
Red flag dropped. Red flag returned.
ว่าไงสีน้ำเงินอยู่ไหน ตามล่าหาสีน้ำเงินนะครับช่วงนี้ นี่ไง โอ้หลบหลบหลบอยู่หลบอยู่ โอ้ย แอบซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ โอ้โห ลูกกระสุน ลูกกระสุน เอ้ยเอ้ย นี่ ยิงขู่ ยิงขู่ ยิงขู่ครับ ยิงขู่ นี่แน่ ยิงขู่ เป็นไง เป็นไง นี่ มาเดี๋ยวเว้ย มาเดี๋ยวเว้ย กูไม่กลัวเว้ย ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเฮ้ยเฮ้ยสองตัวสองตัวมานี่ มาแล้วเอาตายไปหนึ่ง
Red flag taken.
ตายไปหนึ่งเอาไงดี นี่ยิงสามศพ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  โดนอีกแล้วโอ้โหไม่เห็นนะครับ เรียบร้อยตลอดเลย
Game over.
โอ้ย game over เลยครับ ผม
Good game.
จบเลยไม่ชนะแล้ว วันนี้พอหอมปากหอมคอนะครับถ้าชอบก็ อยากให้มี EP ที่ 2 ก็จัดไปนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ